สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับก้อยอีกแล้วในเกมฟรีฟายมาดันแรงตัว EP ที่ 3 กันนะสุขุสุขคนนะ ตานี้เฮาสิได้จักแต้มมาดูกันเด้อสุขุสุขคนเด้อขอบคุณหลายๆที่รับชมรับเบิ่งข่อยนะสุขุสุขคนมามื้อนี้ไปนำหาปืนก่อน <coughs> พลังล้นเหลือ <laughs> พลังล้นเหลือสู้กันแล้วอ๋อข่อยซ้ำให้เจ้าข่อยสิซ้ำข่อยสิซ้ำเอา damage ข่อยสิซ้ำเอา damage <laughs> อยากได้แต้มหลายๆบุญหนักบุญหนักขากันอยากได้แต้มหลายๆเฮาต้องยิงให้ได้หลายๆตัวขาได้หลายๆตัวให้ damage ได้หลายๆตัวซุบหมู่ให้ได้หลายๆเทีย <laughs> เพราะฉะนั้นให้หมู่ลมดูๆ <laughs> ลมดูกับบ่ดีนะสุขุสุขคนอ๋อเหรียญเหรียญเหรียญ <coughs> สู้กันนะมันเจ้าข่อยหาของเขาเดี๋ยวนี่อะไรอ่ะโอ้ยกระสุนแก้วอุ้ยหัวจะได้กระสุน 70 80 นัดนึงมันอยู่ไสอีกมันก็ดูเฮ้ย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 ข่อยเห็นเจ้าเร็วมาเด้อมาเด้อสู้สู้มาเด้อสู้สู้มาเด้อสู้สู้เออลงไปเออเอามันวาบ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 พี่น้องวาบมีการวาบมีการวาบ <laughs> เออ <coughs> มื้อนี้อารมณ์ดีมาสิลองเพลงสู่ฟังจากบทงานเพลงหนึ่งก็แล้วกันเด้อสำหรับเพลงคำถามนะสุกุสุกันนะเอาละเด้อ <coughs>
ความรักของเราหายไปตอนไหนเธอคงลืมมันแล้วใช่ไหมหรือว่าเธอไม่เคยรู้สึกมีแค่ฉันคนเดียวที่คิดไปเองตอนไหนที่ฉันทำใจเธอหล่นหายแค่อยากรู้ว่าเธอน่ะคิดอะไรอยู่ถึงทำแบบนั้นได้ลงคอทุกทุกครั้งที่สบตากันส่วนลึกในใจมันยังบอกฉันว่าเธอยังคิดถึงวันเก่าๆของเราแต่ทำไมทำแบบนั้นถึงทำแบบนั้น Ooh ooh yeah ทำแบบนั้นถึงทำแบบนั้นเธอเข้าใจยากเหลือเกิน
<laughs> โคตรมักโคตรมักเลยเพลงนี่ <coughs> เฮ้ยคนไม่มีเลย เพลงมาหันนี่คอยโคตรมักเลยพี่น้องเอ้ยคือแบบเห็นอยู่ไสใน TikTok นี่ต้องหยุดฟังบอกเลย เห็นอยู่ไสต้องหยุดฟัง เอ้ยลองเพลงจนไปนี่ประท่านพอไปอยู่พี่น้องเอ้ยคอยหาซื้อของแต่ง M4A1 ละกันนะ3ดอกไปเลย ตึงตังตังเอ้าเหรียญก็มีตัวนี้ไหม <coughs> เฮ้ยเป็นไงพี่น้องอยากฟังอยู่บ่เพลง <laughs> อยากฟังอยู่บ่เพลง <laughs> ป๊าดคนอยู่ไสวะอุ้ยอุ้ยตาบ่ฝาดเด้เนาะโอ้ยนั่นเด้มึงก็เปิดโคโน่ใส่กูเลยเนาะบักห่าขวมึงก็เปิดโคโน่ใส่กูแล้วเนาะมึงเปิดโคโน่ติมึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 โพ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 ทางนี้แตกว่าเจ้าอ่ะล้มไปสิวงกับบีบพ่อวงพี่น้องเอ้ย34ตัวหาจนทั่วแมปหัวแต่ได้พอตัวหนึ่ง <coughs> เฮ้ยเบิ่งกันนะเก็บศพแล้วกัน สั้นนะสูตรศพปาดเหรียญ อู้คาตานะ แก้วเลยพี่น้อง ทีมนี้กันโอเค <coughs> คนที่ใส่วะถือกิน ถือกินคือจะมีคนนั่นกูว่าแล้ว <laughs> กูดังหมาครับตัวนี้ <laughs> ถือกินคนไหม <laughs> คนหนักคนหนักอากันข่อยขอเสือกได้บ่เสือกได้บ่ละเสือกได้เสือกได้บ่เสือกได้บ่ละเสือกเสือกได้บ่เสือกได้บ่ละเสือกเสือกได้บ่บ่มีข่อยก็สิเสือกเสือกเสือกได้บ่เว้ย นี่ อยู่หันเออลงไปลงไปลงไปซ้ำให้แน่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 เพี้ยนซ้ำให้แน่ซ้ำให้แน่ซ้ำให้แน่เอ้ยข่อยสิถือปืนไปถือดาบเจาะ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 มันชุบกันอยู่นั่นน่ะเออบักเก้าแท้ๆกูนี่บักเก้าแท้ๆเออ <coughs> ขามันขามันเจาะเจาะไอ้วะเจาะไอ้สวะเร็ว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 เขาหัวเขาหัวบ่ลงเขาหัวบ่ลงเออผู้ใดอีก เออมันลงไปแล้วติเดี๋ยวดึกระเบิดสวย ซ้ำให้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 ตายไปบักนั้นเดี๋ยวนี้ <coughs> ตายยากเถอะเว้ย ตายไปเออเท่านั้นละ เว้ย <laughs> ว่าอย่างมันเลย ปาดไอ้สวะแม่โคตรหลายบักห่านี่ ปื๊ดไอ้สวะโคตรหลายพี่น้อง เกิน <coughs> ไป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  เขาวงเขาวงเขาวงวงคือไก่แต่วะ วงแห้งอยู่เติบอยู่เด้อเนี่ย มีคนอีกไหมเขาปั๊บอัพกว่า เบิดแล้วล่ะรอนี่ไปเฮาเขาวง ไปใส่เบิดโอ้ ทางมากับพ่อเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพาดแลหลายเติบหลายเติบหลายเติบพุ่นน่ะพุ่นน่ะยิงกันหลายเติบหลายเติบพี่น้องข่อยเอาตัวได้ดีก่อนวะ เอาตัวได้ก่อนดีวะ เอาตัวนั้นก่อนละกันนั่นไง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 กูยิงประทันนั่นไงกูว่าแล้วยิงประทันพี่น้องเอาบักนี้กันแล้วกันดิมถิ่มมอไซค์มันเห็นหยังวะมันคือบ่ขับตัวมันคือบ่ขับตัวละหมอลมไปสิล่ะซ้ำก่อนเฝ้าซ้ำอย่างเดียวบักนึงอยู่ข้างกลางโคโนอยู่ข้างๆข่อยนึกระเบิดน้ำแข็งไปเนี่ยบ่ถือจังเม็ดเอออย่าเพิ่มอย่าเพิ่มเนี่ยกูเอาปืนนี่สั้นเลยล่ะเดี๋ยว เอฟโอวันซาดเอาบักนั้นลัดข่อยมึงขี่รถมาจากไสนี่บักอันนี้ไหมมึงขี่รถมาไส เจอเอฟโอวันลัดซาดซาดบ่แม่นลัดเจอเอฟโอวันซาดบ่มึงอ่ะเจอบ่มึงเจอบ่เอออยู่ทางหลังทางหลังเสาไฟฟ้าเอ้ยอยู่เสาไฟฟ้าปะนะไปอยู่ไปโฆษณาไปโฆษณา กูเห็นมึงนะกูเห็นมึงนะมึงอย่าว่ากูบ่เห็นเออเจ็บแต่ว่าเจ็บเออจ้าซ้ำนั่นมันก็ยิงกูนะเออตอดกูได้ก็ตอดกูดีขึ้นนะกูตีขึ้นนะกูตีขึ้นมาสั่นกูยิงขึ้นนะกูยิงขึ้นนะมันเนี่ยมาจากออกมาทำไมออกมาจากเสาออกมาจากเสาบักหำเพราะว่ามึงอยู่นอกหมอกมึงอยู่นอกหมอกมึงสิแลนไปไหนมึงสิแลนไปไหนมึงสมหนาเรียนถอยขึ้นไปหยังหมอกแห้งกันว่ะมึงเนี่ยขนาดกูอยู่นี่กูแพ้ตายแล้วเนี่ยโอ้โห อย่างแรงเลย <coughs> เออใครแน่เว้ยมูสลัด ยิงปืนนั่นยิงปืนหิ้วให้ข่อยโอเคเลยเพื่อนแก้วเลยเพื่อน จังสิบ่ได้เปียงยานะเพื่อนนะ เอาเขาวงเขาวงวงด้านหอดอยู่วงกันนี้เก่งหนีเก่งเลียกเกินมูมาถับมูตายไปแล้วผู้หนึ่งมูข่อยตายแต่เฮิงมู ช่างว่ามันเถอะตานี้ต้องได้แชมป์นะตอนนี้ตานี้มันต้องได้แชมป์นะตาเนี่ย ทางล่างก็มีตั้งแต่เอ้ามันสิได้บ่ล่ะแซมมื้อนี้โอ้ยมันเจ้าก็ล้มทั่วแล้ว เออจักโตจักโตแม่มเหลือสองคนละหมู่ข่อยเออตายสมหน้า แม่ม 2-4วะพี่น้องโอ้อย่าเพิ่งไปหยังนั่นน่ะเฮ้ยโอ้เอาอีกแล้วโอ้ไปสู้บ่ได้ดินี่สู้บ่ได้ดิสู้บ่ได้สู้บ่ได้โอ้ทึ่งๆดิเฮ้ยทึ่งๆยิงวะเอาไงดีวะลงล่างละกันข่อยอุ้ยสู้บ่ได้วะเพี้ยนขอโทษหลายๆเออไม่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 ก็อะไรจ้ะว้ายตีหนึ่งแล้วพี่น้องตีหนึ่งกูแตกแท้ตีหนึ่งกูแตกแท้กูแตกแท้ตีหนึ่งมึงเนี่ย มึงเนี่ยมึงเนี่ยกูจะ กูว่าแล้ววะกูสู้ๆได้ดื้อโอ้เดี๋ยวที่สองว่ะพี่น้องอุ้ยเดี๋ยวที่สองกันยังดีมึงข่อยสิบวกเท่าใดข่อยสิบวกเท่าใด ข่อยสิบวกเท่าใด7จังได้ก็ได้3บอกเลย68พี่น้องปาด ขนาดได้ที่สองที่หนึ่งข่อยสิได้เท่าใดเอาปืดเกิน ได้3แล้วพี่น้องอีกบ่เกินเอื้อมเฮาสิขึ้นแดงแล้วเจอกันไหมคลิปหน้าแล้วกัน EP หน้าโอเคสิกะแลดบ๊ายบายแล้วนะจุ๊บๆ